ครับ ต่อไปนะครับ เราจะพูดถึงเมนูปากกาอัจฉริยะหรือ Intelligent Pen นะครับ ปากกาชนิดนี้เนี่ยช่วยทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในที่หนึ่งนะฮะ สามารถแปลงลายมือเขียนให้เป็นตัวพิมพ์ได้อย่างสวยงามนะครับ แล้วก็รวดเร็วด้วยนะครับ ในที่นี้ผมขอยกตัวอย่างเขียนคำว่า Hitachi นะครับ Hitachi นะครับ นี่ครับ ลายมืออาจจะยังไม่สวยงามมากใช่ไหมฮะ แต่ตัวนี้เนี่ยสามารถจะแปลงให้สวยงามได้นะครับ เห็นไหมครับ สวยงามแล้วก็รวดเร็วด้วยนะครับ ต่อจากนั้นเนี่ยยังสามารถช่วยในส่วนของการวาดรูปทรงเรขาคณิตให้สวยงามได้นะฮะยกตัวอย่างเช่นวงกลมนะครับ สามเหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยม เส้นตรงนะครับ ลูกศร รวมไปถึงรูปดาวนะครับ ก็สามารถวาดได้อย่างสวยงามนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยในกรณีที่ว่าเราไม่ต้องการนะครับ หรือต้องการที่จะลบภาพไหนก็แล้วแต่เนี่ย เราแค่กากบาททับเส้นนั้นเท่านั้นเองนะฮะ รูปที่เราไม่ต้องการก็จะหายไปนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ กากบาท เราไม่จำเป็นจะต้องไปหายางลบเพื่อมาลบนะครับ มันจะเสียเวลาด้วยนะครับ และยังมีปุ่มเมนู undo สามารถย้อนกลับสิ่งที่เราไม่ต้องการที่จะลบก็ได้นะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังสามารถเพิ่มพื้นที่การใช้งานได้ ในกรณีที่ว่าเราไม่ต้องการที่จะขึ้นหน้าใหม่นะครับ โดยการใช้มือเนี่ยสัมผัสไปที่ตัวบอร์ดนะครับ แล้วเราก็เลื่อน เห็นไหมครับ มันก็จะเพิ่มพื้นที่การใช้งานให้มากขึ้นนะครับ เราก็ยังสามารถจะเขียนต่อไปได้เรื่อยๆไม่จำกัดนะครับ เลื่อนขึ้นก็ได้นะครับ เลื่อนลง เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ทั้งหมดนะครับ